เอาก็อยากให้มาอยู่ ก็นึกว่าไม่อยากรับไง มือบุญบังไฟ
มื้ออื่น มื้ออื่นก็นอนเราเย็นคืนนี้นะครับ เราอยู่ที่นครพนมวงใหญ่นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอธาตุพนม และทีนี้พรุ่งนี้เราแยกกันเนาะพี่พี่ไปที่ สเออพี่มาที่สกลนครแล้ว
สัก
แล้วแอนไปที่อำนาจเจริญ แต่เราจะนอนนครพนมก่อนนะครับ
อุ้ยเนี่ยคำสั่งอ่ะเป็นไหน เราเป็นห้องนครพนมก่อน แล้วเราค่อยไปอำนาจเพราะอำนาจมันมันตอนกลางคืนใช่ไหม
เออแล้วแล้วเที่ยงบ่ายบ่ายเราค่อยแยกกันไปอำนาจเออจวงกับไปอำนาจพ่อกับสิมาสกลนคร
ไม่เลือกซีไหนใคร ไปก็ตามมัน
เออไปไหว้พระธาตุพนมอืมเรานอนที่พระธาตุพนมก็ได้นะพูดถึง
ไปไหม
ตื่นขึ้นมาเรายังสิบ่ได้เมื่อย
เพราะว่า เพราะว่า เรายังไม่ได้ไปเลยเออมัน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 ปีนี้ด้วย
วันอาทิตย์อืม เป็นพระธาตุวันอาทิตย์
หนูไปหนูไปคนเดียวไง
โอ้ยคือพองคือคนหัวหยุ่งเหรอ
เลิศให้
ไม่มีหวี
เลิศเลิศ
ไม่ยัง
อะไรเลิศ
คนหลายค่ะ
มันนะ
ดี ถ่ายคลิปให้อ้ายเนี่ยเด้อ
โทรศัพท์
เอาเอานี่ บอโทรศัพท์อยู่นี่จ้าด เอาให้มันเนี่ยมัน ไปแล้ว
อาดลงอาด ลงอาด โอ้ยน้องกูนะ
วันนี้มีโชว์นะครับ
วันนี้มีโชว์เกี่ยวกับนครพนมนะคะ
เบิงนครพนม แล้วก็เพลงนี้ผมก็ร้องเป็นครั้งแรกด้วยแต่ว่าเมื่อเช้านี้ที่พี่ขับรถ เพราะว่าพี่อยาก
สอง
ท่องเพลง อืม ก็เลยให้ถือโอกาสให้อาร์ตมานอน
อุ้ยแต่แต่ว่าดีมากเลยนะ เมื่อเช้าเขาไม่ง่วง หนูยังกลัวเขาง่วงอยู่ มาได้แถบว่าง่วงนอนเลย
มากกลับเลยเด้อล่ะ
เสียงเพลงนี้เศร้า ส่งถึงสาวชาวเมืองเรนู
เอาแล้ว
จากไกลเจ้าไปสุดกูคิดถึงสาวเรนู นครพนม
ใครร้องนะของแก
คิดถึง
พี่ใหม่ไทยเอามาร้องหรือเปล่า
คิดถึงพระพึ่งบ้านป่า อยากเห็นหน้า ถามหาว่าเอาจมคือทอด
ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า